นี่ไง จัดไป จัดไป โถ่เอ้ย
คำเตือน คลิปนี้มีเนื้อหาที่เหมาะสำหรับผู้ที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป และควรใช้จักรยานในการรับชมนะครับ พี่เป็ดเตือนแล้วนะ
สวัสดีครับ วันนี้ตื่นมาเต็มหน้าฟีดเลยนะฮะ อะไรก็โปรโมชั่นวันที่ เก้า เดือน เก้า ทั้งนั้นเลยก็เป็นวันที่ดีนะ ตอนนี้ เก้าโมงครึ่งนะครับ ไม่ใช่ เก้าโมงเก้านาทีนะ อยู่กับพี่เป็ดกับเกมสล็อตแปะแมว เข้าไปดูเลย นี่โบนัสกำลังสูงเลย แปดหมื่น กว่า สำหรับช่วงนี้ถือว่าค่อนข้างที่จะใกล้ระเบิดแล้วนะ ก็เลยนี่ทุน เก้าเก้าเก้า นะ ขำๆไป กด auto turbo สองจุดห้า นะฮะ สิบ spin เหมือนเดิมสู่ auto turbo ของเรา แค่นี้เอง ล้างหน้าไปแล้วก็ภาว ภาวนาว่าอย่าให้มันลง เฉียวเฉียวเฉียว คือถ้ามันลงมันจะแย่นะฮะ เราต้องไม่ให้มันลง มันต้องไปลงที่ไอ้ ขอให้มันไปลงที่เป็ดหวังผลของเรานะ ซึ่งวันนี้ อืม เอาเท่าไหร่ดีวะ ห้าสิบ ก็พอนะ ทุนมันไม่ได้สูงมาก ปั่นเล่นๆ เพราะว่าถ้าเกิดมัน เจ็ดสิบห้า แล้วพี่เป็ดไม่ลงไง มันจะหน้าแหกนะฮะ ยังไม่มั่นใจมากเท่าไหร่ ก็เมื่อวานเขาปิดปรับปรุงเซิร์ฟเวอร์ไป ยังไม่ได้แตะเลย ตื่นมาก็ซัดมันเลยอย่างนี้แหละ นิ่งๆไปเลยนะฮะ ถ้าเกิดมันแพ้ไม่เป็นไร จะอัดเข้ามาอีก เก้าเก้าเก้า สัก มันไม่น่าจะเกินสองไม้หรอก มันไอ้อ้วนมันต้องลงให้เราอยู่แล้วแหละนะ ค่อยๆหมุนไปนะ ช่วงนี้ โปรโมชั่นเต็มเลยนะ Lazada Shopee โปรโมชั่นวันที่ เก้า เดือน เก้า นะ ดูซิอาแปะจะมีเหมือนเขาไหม ก็หมุนไปคราวนี้ก็รออย่างเดียว อืม สิบหก <laughs> เหลือครึ่ง ลุ้นไว้ แมวแน่น แมวมาทีละตัวยังไม่ได้สองเลย หรือพี่เป็ดมองข้าม เห็นได้ก้อนทองอยู่เนี่ย ชั่วไป ฝนก็ตกกระหน่ำจัมโบ้เอตั้งแต่เมื่อวานฟ้ามืดฟ้ามัวดินเลย ตกทั่วประเทศเลยนะ ทั่วไป น้ำท่วมนะแต่หลายพื้นที่ อีลุ้นต่อครับ ลุ้นต่อ มาแล้ว <laughs> กำลังทำตาเบลอๆอยู่ โอเค เหลือ ร้อยห้าสิบ นะฮะ เหลืออีกประมาณ สี่ห้า สปินจะหมด ลงมาซะแล้วนะฮะ กับทุน เก้าเก้าเก้า อุ๊ย มันวันดีจริงเปล่าวะ ดูสิ มันน่าจะมีไก่แตกมา ขอไก่แตกไม่ใช่เลยนี่ สองร้อยแปดสิบ <laughs> สิบ สปินเนี่ย ต้องเฉลี่ยไม้ละ ห้าร้อย สปินละ ห้าร้อย นะฮะ คือทำอะไรไม่ได้ นั่งลุ้นเอาใจแบบว่า เขาจะเรียกว่าอะไรวะ ภาวนาแล้วกัน ภาวนาให้มันไม้ละสปินละ ห้าร้อย อย่างต่ำนะ อย่างน้อยก็ อย่างนี้ก็ยังดี อุ๊ย พ่วนเลยเว้ย <laughs> อย่าให้มันเกลือมาก ขอให้มันได้ครบก็ดีใจแล้วนะฮะ แต่ถ้ามันลงอย่างนี้ แทนที่เราจะหมดใช่ไหม เราเหลือ ร้อยห้าสิบ ก็ดี ลงก็คือดี เกมเนี้ย มันได้เยอะไง ลงง่าย เมื่อวานนะ ไปปั่น โรม่า เห็นไหม มัน มันจะไม่ค่อยมีคนดูเว้ย เวลาพี่เป็ดไปเล่นเกมอื่นเนี่ยนะ มันแปลก พี่เป็ดก็เลย อยู่กับอาแปะนี่แหละ เพราะว่าหนึ่งก็คือแบบคล่อง คล่องเพื่อนสนิทกันนะ กับอาแปะไฉซิงเอียเนี่ยนะ <chuckles> ไก่ไม่แตกเลย อุ๊ย ได้เหรียญอยู่ ได้เหรียญอยู่ ถ้ามันเกินห้าร้อยอย่างงี้บ่อยๆมันก็จะดีนะ ได้เกิน ห้าพัน เนาะ ชัวร์เข้าไป อุ๊ย หยกน่าจะตกลงมาอีกสัก สักช่องนึง ไม่ได้ไก่แตกแน่เลยวะ สปินสุดท้าย อุ้ย เหรียญรัวๆ <chuckles> เหรียญสุดท้ายไม่ได้แล้ว ไอ้ข้างล่างอะ เสียดายว่ะ ถึง อุ๊ย เกินถึงนี่หว่า เกิน พี่เป็ดนึกว่ามันจะไม่ถึงเว้ย ห้าห้าเก้าแปด นะ เอ้า โอเค เกือบหมดแล้ว ทุ หมุนเอง สูตรไก่ต่อเลยครับ ออกจากโบนัสเกมเหมือนเดิมนะ พี่เป็ดจะไม่ปรับเบ็ดขึ้นทันที หมุนมันไปก่อน ให้โอกาสเขาแบบ เอาเท่าไหร่ดีวะ อ่ะ ดูสักหน่อยแล้วกัน ถ้ามันไปสัก ห้าพัน หรือว่าถ้ามันนานๆหน่อยก็อาจจะเป็น ห้าพันห้าร้อย หรือ หกพัน นะ ลุ้นเลยเลยว่าถ้ามันลงสวยๆที่ อุ๊ย มือไปโดน <chuckles> กดหยุดแล้วงั้น ก็ เอา ใกล้แล้ว เห็นไหม น่าจะไป หกพัน ได้อยู่ ชัวร์ ถึงไหม ไม่ถึงเว้ย <chuckles> ชัวร์เว้ย พี่เป็ดอยากให้มัน หกพัน น่ะ <chuckles> ถ้ามันไม่ได้ต้องยอม ห้าพันห้าร้อย นะ เลขสวยๆ โรคจิต ได้น้อยก็ยังดีกว่าไม่ได้เลยนะ ถ้าไอ้อ้วนลงก็เกมนี้ยิ้มแฉ่ง ตอนแรกว่าจะน่าจะสักสองไม้ หรือหัดออกไปไหนก็ไม่ได้ ฝนก็ตก คงจะได้ดูคลิปนี้เร็วขึ้นหน่อยนะ เพราะว่ามันไปไหนไม่ได้อะ รีบตัดคลิปต่อดีกว่านะ ตกแรงมากนะฮะ แล้วดูท่าทางมัน มันจะไม่ ไม่ได้หยุดง่ายๆหรอก เห็นเมฆ เมฆแบบเต็มท้องฟ้าหมดเลยขนาดนี้นะ ระวังป่วยไข้กันหน่อยแล้วกัน ชัวร์ มันจะไม่ถึงจริงเหรอวะ <chuckles> ไม่รู้จะลุ้นยังไงแล้ว อ่ะ โอเค ยอมเลย landing เลย นี่ไง จัดไป จัดไป โถ่เอ้ย เอ้อ อ้าว ให้ก็ไม่เอาเว้ย มันชอบมาลงไอ้ตอนเบ็ดสูงๆ ที่ยอมให้เราอึดๆ โอเค ตัดใจออกเกมฮะ อยู่กับพี่เป็ดเน้นชนะนะ วันนี้วันดีก็เป็นอย่างนี้แหละ ซึ่งแบบไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แต่โบนัสค่อนข้างสูงนะ แบบนี้เล่นง่ายหน่อยนึง ก็ความมั่นใจค่อนข้างเยอะ ใครเล่นก็ขอให้โชคดีแล้วกัน ไปแล้วครับ เจอกันอีกทีวันพรุ่งนี้วันศุกร์นะครับ บ๊ายบาย
ดูคลิปแล้วเป็นยังไงกันบ้างครับ ถ้าถูกใจก็อย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดระฆังแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจและไม่พลาดคลิปต่อๆไปของพี่เป็ดด้วยนะครับ